สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องครับมื้อนี้ครับผมสิมาสรุปแนวทางเนาะครับเนาะ10สำนักที่มั่นใจนะครับเนาะคัดสรรออกมาแล้วจาก40สำนักที่ไปถ่ายทำมาเนาะครับเนาะ ก็มีได้คัดสรรออกมาครับผม คัดสรรออกมาเป็นที่ มั่นใจนะครับเนาะเป็นที่มั่นใจ ที่ว่าสิให้ FC ไป หาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกัน10สำนักที่คัดออกมามีแต่10สำนักที่มีความหวังครับผม นะครับ10สำนักที่ไว้ใจได้ครับผม พ่อใจดีก็เลยคัดสรรเอามาให้พี่น้องเอา คลิปแรกเป็นของเจ๊อ้อยไทยสกลได้พี่น้องได้ คลิปแรกของ เจ๊อ้อยไทยสกลเนาะครับเนาะของเราเนาะ นี่ความหวังนะครับเส้นต่างๆนะครับเลขมั่นใจนะครับเนาะ จังค่อยเอาออกมาสรุปให้กันพี่น้อง FC ได้เบิ่งพี่น้องนะครับ มักกะจัดขัดกะพานได้พี่น้องได้แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับเนาะ เจ๊อ้อยไทยสกลวิ่งบนกับล่าง4กับ7พี่น้อง จับคู่ให้กับ43 44 46 48พี่น้อง72 73 74แล้วก็79ให้จับตาเจ๊อ้อยไทยสกลนะครับเด้อ เอาพี่น้องงวดวันที่1มิถุนายน2566แคปหน้าจอเราไว้พี่น้องแล้วก็สิได้เอาไปเบิ่งกัน นะครับสู่ต่อกันงวดวันที่16มิถุนายนพี่น้อง งวดวันที่1มิถุนายนเจ๊อ้อยสิทำงานบ่แนวทางของเราเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ต่อมาครับผม ต่อมาก็เป็นสูตรบ้านๆนะครับสูตรบ้านๆสูตรนี่สูตรบ้านๆสูตรของพ่อใจดีได้พี่น้องได้วิ่งบนล่างนะครับสูตรบ้านๆ3สูตรเอามาร่วมกันพี่น้องสูตรแรกสูตร1สูตร2เข่า99นะครับสูตร2วิ่ง3กับเข่า3พี่น้อง นะครับเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องสูตร แล้วมาร่วมกันเป็นสูตรบ้านๆนะพี่น้องนะวิ่งบนกับล่าง9กับ5พี่น้องเลขติด2 3 5 7พี่น้อง พ่อใจดีก็จับคู่ให้กับ92 93 95และก็97พี่น้อง52 53 56 57พี่น้อง เลขดับพี่น้อง เลขดับนางฟ้าของแม่แหล่ได้พี่น้องได้ เลขเรา มั่นคงแม่นยำ ให้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังพี่น้องว่าเลขดับจริงบ่จริงครับผมนะครับได้ตั้งฉายาให้นางฟ้าครับผมเลขนางฟ้าอีหลีสมกับเลขนางฟ้าพี่น้อง บนดับ1พี่น้องล่างดับ0พี่น้องพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ถ้าเอาไว้เบิ่งพี่น้องนะครับเนาะ ถ้าเอาไว้เบิ่งกันพี่น้อง ว่ามันสิจริงบ่จริงพี่น้องอันนี้สูตรบ้านๆของพ่อใจดีได้พี่น้องได้เลขดับนางฟ้าของแม่แหล่ก็ติดตาม กันไปครับผม เอาพี่น้องต่อมาครับผม เลขเด็ดพ่ออ้วนงวดที่แล้วก็03เต็มๆพี่น้อง นะครับของพ่ออ้วนเนาะ เลขเด็ดพ่ออ้วนวิ่งบนล่าง5กับ7พี่น้อง05 07 85 87 95 97พี่น้องเข้ามาแล้ว8งวดได้พี่น้องได้ของพ่ออ้วนได้พี่น้อง เนี่ยแหละครับมีคลิปเก่าๆย้อนหลังให้เบิ่งอยู่พี่น้องแต่ละสำนักที่เอามานี่พี่น้องนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องเนี่ยแต่ละสำนักมีคลิปให้เบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องเด้อทางช่องพ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อ ต่อมาครับ สูตรพอรวยเนาะ สูตรพอรวยมี3ตัวความพี่น้องสูตรพอรวยวิ่งบนล่าง4กับ5พี่น้องนะครับ เลข4กับ5พี่น้องบนล่างได้พี่น้องเด้อ เลข จับคู่ให้46 47 48 49พี่น้อง54 56 57 59พี่น้องนะครับเลข3ตัวของเพิ่น754 957พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องของสูตรพ่อรวยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องต่อมาครับผม นี่ขาดบ่ได้หายบ่ได้ก็คือมิดดงบังพี่น้องงวดที่แล้วก็บ่ธรรมดา มาเหมือนกันพี่น้องนะครับมิดดงบังครับผม นี่ก็เซียน อีกผู้หนึ่งนะครับเนาะ วิ่งบน นะครับวิ่งบน2เม็ดเดียวพี่น้องวิ่งบน2เม็ดเดียวบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับของมิดนะครับเนาะ นี่ครับผมเลขติด4กับ8เพิ่นได้เอา2 4 2 8พี่น้องมากหลายที่2 4นะครับของมิดดงบังได้พี่น้องได้จับตามิดดงบังดีๆพี่น้องมีดีแน่นอนวิ่งล่าง3พี่น้องเลขติดคือ5พี่น้องจับใส่3 3กับ3 5เลยพี่น้องมิดดงบังฟันบ่หลายตัวพี่น้องเลขบ่หลายตัว บนคู่เดียวล่างคู่เดียวพี่น้องนะครับ ของมิดดงบังฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันเนาะเบิ่งผลงานเล่าต่อไปงวดวันที่16มิถุนาฐาน1มิถุนาเข้าพี่น้องนะครับฝากไว้ในน้ำแน่กันแล้วกัน นะครับต่อมาครับผม เลขของ นะครับของนางฟ้าครับแม่แหล่เนาะพี่น้องเนาะฉายาแม่แหล่นี่ครับ เลขวิ่งเล่า เลขจับคู่เล่าเข่ามาตลอดตั้งแต่ไทยทำคลิปเล่ามา มีหลุดอยู่งวดเดียวพี่น้อง มีหลุดอยู่งวดเดียวเนาะพี่น้องเนาะนอกนั้นหางวดเข่ามาตลอดพี่น้อง มีคลิปย้อนหลังให้เบิ่งได้พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งคลิปแม่แหล่ได้ครับผม นี่แหละครับผลงานของเล่าครับผมจนได้ตั้งฉายาว่าเทวดานางฟ้าครับผมเลขดับกระดับขั้นว่าบนกระบนล่างกระล่างครับผม งวดนี้ วิ่งบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้องวิ่งบน0กับ8พี่น้อง จับคู่ให้70 40 50 80และกะ02พี่น้องครับผม นะครับ วิ่งล่างเม็ดเดียวแคนแคนวิ่งไปที่2พี่น้องครับผม ฟันธงให้จับคู่ให้คือ72พี่น้องอันนี้ของแม่แหล่ได้พี่น้องได้ พี่น้องเข้าไปเบิ่ง ย้อนหลังได้ว่าแมนบ่แมนนะครับ เลขดับบน1ครับผมดับล่าง0เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อนี่แหละครับแนวทางของแม่แหล่หรือว่าเทวดานางฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ความแม่นยำจังค่อยได้ฉายาได้พี่น้อง ถ้าบ่แม่นยำบ่มีทางได้ฉายาครับผม ต่อมาครับผมเซียนตาทิพย์ครับผม เซียนตาทิพย์งวดที่แล้วก็03เนาะพี่น้องเนาะเข้าเต็มๆครับผมงวดนี้วิ่งบนกับล่างเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบน3กับ1พี่น้อง วิ่งบน3กับ1จับคู่ให้93 91แล้วก็71พี่น้อง39 19แล้วก็17ก็คือว่าให้3คู่และกลับพร้อมพี่น้องของเซียนตาทิพย์อีกเซียนหนึ่งก็บ่ธรรมดาพี่น้อง ต่อมาพี่น้องนี่แหละครับสำคัญที่สุด คือสุดสำคัญพี่น้องนี่ครับถิ่มบ่ได้ปาบ่ได้ปล่อยบ่ได้ครับผม คือ พอวันฝันแม่นได้พี่น้องได้ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งตั้งคลิปแรกคลิปแรกๆ73มาพี่น้องเป็นงวดที่6เลยพี่น้องขึ้นแต้มลงแต้มเนาะพี่น้องเนาะความฝันของเราขึ้นแต้มลงแต้มงวดที่แล้วเราให้13ตัวเดียวพี่น้องนะครับ13ตัวเดียวทีมงานกันไปแล้วพี่น้องกัน12กัน14พี่น้อง แต่กลับไปออก03พี่น้องเพราะหยังบัดนี้ เพราะวันเคยบอกว่า เพิ่นอยากได้พญานาค หันหน้าเข้าหากันคู่หนึ่งพี่น้อง นะครับเพราะวันนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นบอกให้ไปถ่ายทำอยู่สถานที่ที่สิไปสร้างนะครับเนาะกะทั้งช่องกะว่าบ่ไปเทื่อให้เลขเขาซะก่อน หรือมันก็สิเป็นที่มา เขาลุดขึ้นขึ้นลงลงจังซี่ก็บ่รู้คือกันพี่น้องแล้วก็ขึ้นแต้มลงแต้มลบหน้าลบหลังเฮาอยู่นี่พี่น้องงวดนี้ทางทีมงานรวยหลายก็เลยไปถ่ายทำอยู่สถานที่ที่เพิ่นต้องการนะครับที่ต้องการสิให้ไปเบิ่งไปแย่ง ต้องการสิไปสร้างครับผมก็เลยไปพอวันก็เลยฝันว่า ฝันได้เลข3ตัวพี่น้องนะครับ820พี่น้องกับ43เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับ คือความฝันที่ไปที่มา เพิ่นต้องการ พญานาคหนึ่งคู่พี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอของพอวันไว้พี่น้องสำคัญที่สุดพี่น้องนะครับความอยากได้ของเจ้าที่ นะครับเอาสิ่งมาแลกเปลี่ยนพี่น้องนะครับเอาสิ่งมาแลกเปลี่ยนกันนะครับนะ มันจึงเกิดตัวเลขขึ้นมานะครับกับความฝัน ที่เพิ่นให้มา มันสิเป็นจริงบ่พี่น้องกับความที่เพิ่นต้องการนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอของพ่อวันไว้เด้อพี่น้องเด้อสิได้ทำบุญร่วมกันนะครับซอยสร้างซอยกันผมว่าบ่น่าพลาดนะงวดนี้พี่น้องนะครับ สงสัยเขากับเขาเต็มๆเลยล่ะพี่น้องนะครับ6งวดมาถืองวดเดียว73นั่นก็ลงโตขึ้นโตลงโตตลอดพี่น้องงวดนี้ก็ได้ไปถ่ายทำอยู่สถานที่ที่เพิ่นต้องการเลยพี่น้องทีมงานหลายๆไปเลยพี่น้องนะครับเอาแคปหน้าจอไว้รุ่นกันพี่น้อง1 มิถุนายน 2566เด้อพ่อวันฝันแม่นพี่น้องครับผม ต่อมาพี่น้อง ชุดหมดหนีพี่น้อง ชุดหมดหนีของพ่อใจดีนะครับวิ่งบนล่างอันนี้สูตรหนึ่งพี่น้อง5 กับ 7ได้พี่น้องเด้อจับคู่ให้ก็คือ50 59 58 70 79 78พี่น้องอ่ะ อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งสูตร2สูตร3ก็เบิ่งไปแล้วนะพี่น้องอันนี้สูตรร่วมกันพี่น้องสูตร3สูตรร่วมกันพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง7กับ0นี่พี่น้องนะครับ7กับ0นี่เป็นสูตรร่วมกันพี่น้องนะครับสูตรนี้สูตรสำคัญพี่น้องถิ่มบ่ได้ป๋าบ่ได้พี่น้องครับผม บนและล่าง7กับ0นะครับบ่มาบนกับมาล่างเนาะพี่น้องเนาะจับคู่กับมาพี่น้อง นะครับ บนล่าง7กับ0จับคู่ให้กับ02 05 07และก็08พี่น้อง70 71 74และก็76พี่น้อง พอใจดีฟันไปให้3ตัวเม็ดเดียวพี่น้อง970พี่น้องครับผม นี่แหละครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งบ่ทัน ยังไงก็คอยเบิ่งและคอยพิจารณาแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับพี่น้องนะครับมักอาจารย์ใดพี่น้องก็จัดขัดกะพานบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับบ่มีหยังมากมายพี่น้องมีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องสรุปเลขวันที่1มิถุนายน 2566พ่อใจดีก็ขอให้พี่น้อง FC สุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มีแต่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยกันสุผู้สุคนงวดวันที่1มิถุนายน 2566ขอให้พี่น้อง FC ถูกหวยด้วยเบอร์ มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม